ซัวซัวฮัลโหลสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รัก นิดนึงป่าจ้ะ ยามเย็นที่เมืองไทย นึ่งปลาอะไรนะ
ปลาทับทิมจ้ะ
ปลาทับทิมกรอบนึ่งปลาทับทิมมะนาว น้ำจิ้มค่ะ นี่ค่ะโอ้ยน่าอร่อยโอ้ยน้ำมันเยอะ น่าแซ่บน่าแซ่บ มาจ่ายกินน้ำกันส้มตำก็มี กินเล่นๆจ้ามาบ้าน กินเล่นๆปูปลาแย่ๆเมืองไทยเฮา ประเทศไทยเมืองปลาหลายพุ่นน่ะปลาทับทิม พริกเป็นเม็ดๆนะฮะ ฝีมือใครรู้ไหมลูกชายฉันเองจ้ะ อือหือเนื้อหวาน เนื้อหวานแหววเชียว
ไม่เอาโค้กหรือว่าเบียร์
เอาอะไรก็ได้ค่ะ
ไม่มีอะไรก็ได้ไม่มีแต่โค้กกับเบียร์จ้าเอาอะไรจ้า
อืม เอาเบียร์ก็ดีนะ
มีให้คุณเลือกอยู่สองช้อยไม่ใช่ว่าคุณต้องก้าวอื่นๆไม่ได้นะ
วันนี้หวยกินจ้ะ
Whatever ไม่ได้เนาะ I only like whatever.
วันนี้หวยกินก็เลยกิน ปลาแก้ อากาศดีดีจ้ะพี่น้อง หวยไม่ถูกแต่ว่าเราได้กินปลาอยู่นะ หวยไม่ถูกแต่เราก็ได้กินปลาอยู่ เพราะว่าซื้อปลาไปก่อนซื้อหวยนะ <laughs> คล้ายๆว่าเป็นลางสังหรณ์ เป็นลางสังหรณ์จ้ะ เหมือนว่าถ้าไม่ซื้อปลาก่อนเดี๋ยวก็ไม่ได้กิน <laughs> ไปเลยซื้อก่อนพี่น้องป้องไป อุ้ยน้ำจิ้มมีอย่างคันนี้มันเป็นตาแซ่บแท้ นั่นนะน้ำจิ้ม มาเบิ่งน้ำจิ้มค่ะ โอ้ยบ่อยากจะเสร็จเลยค่ะน้ำจิ้มก็ได้ อืมจ้าโอ้ย แซ่บจ้า <laughs> ยกสดซะบ่ พี่น้อง สดซะบ่ กินเบียร์เพิ่นใส่น้ำแข็งได้เพิ่นประเทศไทย อืมร้านดังจ้ะ อำเภอเสนาง ใช้ได้ อืม
มันเป็นยังไงแม่ครับบรรยากาศมันแบบนี้
บรรยากาศดี
รสชาติมันยังไง
ก็อร่อยจ้ะ
อ่านี่ครับเบียร์อุ้ยมีแมงด้วย
อร่อยอร่อย ดูสวยสวย
ทักทาย เอฟ ซี หน่อยครับทักทาย เอฟ ซี จ้ามาเด้อจ้า หน้าโทรมมากเลยอ่ะหน้าดำมากวันนี้ตากแดด
หวยก็ไม่ถูกก็เลยโทรม ให้
ชนแก้วจ้าชนแก้วจ้า อืมอันนี้ปลาทับทิมเราคัดเกรดมานะครับเกรด เกรดตัวเล็กไม่ใช่เกรดตัวใหญ่เพราะว่าเกรดไซส์นี้กำลังทานพอดีนะครับ เอามานึ่งใส่เต้าเจี้ยว
ใหญ่ ใหญ่เกินไปไม่ไหวเนาะ
ใหญ่เกินไปมันก็ไม่อร่อย ทานไม่หมด
อากาศดีๆฝนตก
มันขาดอะไรไหมแม่
ขาดมะนาวอ่ะ อืม แต่ก็โอนะ แต่ก็โอเคนะ
แม่ชูไม่ออกมานานหรือยัง
วันนี้คุณยายดูหนัง คำหู แซ่บจะบ้านเฮา กินปลาจะได้ฉลาดฉลาดว่าซ่าน มื้อนี้บ่ได้งานดอกจ้ะทุกมื้อก็ฟันฟืนจ้ะ มื้อนี้ไปธุระจ้ะไปตรวจไปไอ้ อิหยังก็ เค ที ซี
เสียดายเอามากิน
ก่อนเข้าประเทศญี่ปุ่นต้องตรวจ ตรวจโควิด อืมก้าง
นั่นไงยายมานะ
มานะคุณยาย
ยายมา
มามามา
มามา
เอฟ ซี ถามหาอยู่เร็ว เอาสักแก้วมา เอฟซีถามหาอยู่จ้า
ไม่ต้องให้แกกินหรอกแม่ให้แกมานั่งเฉยๆให้แกกินเล็มๆกินอะไรก็อยากกินให้แก
อืมกินปลาจ้า จะได้ไม่หลงไม่ลืม
ไม่ทานแล้วแหละ กินไม่ทันละ
<laughs>
แต่ว่าตอนตอนเป็นเด็กยายชูไม่พากินปลาแม่
กินแต่ลูกฮวกจ้ะ <laughs> ลูกฮวก กินแต่ลูกฮวกให้แม่งหนังง่ำมา มาจ้า แต่ละเข้าไปอีกแล้วบ่ บ้านเฮาม่วนจ้าพี่น้อง ม่วนม่วน ว่าสิถือรางวัลที่หนึ่งก็บ่ถือเด้อมื้อนี้ จำเป็นจำไปต้องไปหาหมากกระตัง
อันนี้ปลานี่เขาทอดมาให้ แล้วเขาแยกน้ำจิ้มมาให้เราแล้วนะใช่ไหมแม่
อืมอร่อย
เรามีหน้าที่คือเอาปลามาอุ่นใส่น้ำมัน
อืม อ๋อ
ทอดอีกนิดนึง แบบทอดให้เบาๆอะไรเงี้ยไฟอ่อนๆให้มันรู้สึกร้อนๆอะไรเงี้ย
เหรอ นึกว่าทำเอง
แล้วก็เอาแล้วก็เอาอันนี้โรย แล้วพี่ยุทธเราอยู่ไหน
พี่ยุอาบน้ำเดี๋ยวไปเอาใบนี้ให้แม่ ขับรถ
พี่ยุทธมา
มามามา
ครับ
ยังบ้านไปบ่ อ๋อ ขนาดหาหกโมง มาเด้อคุณยาย มานั่งเล่น
เนี่ยแบ่งไว้ให้อยู่เนี่ย
มาจ้า อากาศดีดี เอิ้นคุณยายจ้ะ คุณยายละมาก็สิได้ห้ากันนั่นนะ
กินขี้ควายไม่อีกแล้ว
หือ
เนาะกินขี้ควายนะแม่
กินอะไรฮะ
กินคนสาบควายอ่ะ
อืม
น่ะไม่แล้วเนาะ คนไหนวะ
อากาศดี
ใครเอาควายมาเลี้ยงตัวนี้วะ อย่านะ
กินควายน้อยเกือกตมบ่ กินควายน้อยเกือกตมบ่พี่น้อง มาเด้อมาเด้ออย่าไปถ่าเขา มากินป่าเร็วๆเถอะเด้ออันนี้ ย่อยง่ายๆ เดี๋ยวหนูดวงก็มาดอก
ปลาอะไรปีนต้นไม้ได้คะ ปรากฏว่าเป็นลิงค่ะ
<laughs>
พ่อกับแม่ไปตลาดใครเฝ้าบ้าน คำถามเนี้ย
ใช่ละ
พ่อกับแม่ไปตลาดใครเฝ้าบ้านยายชู พ่อกับแม่ไปตลาดผู้ใดเฝ้าบ้าน
ไปฮะ
พ่อกับแม่ไปตลาดใครเฝ้าบ้าน
มาเดินมาเดินไว้เร็ว
คำตอบมันมีในตัวอยู่แล้วนะคะเราจะมาเฉลยคำว่าการ ภาษาไทยเป็นภาษาที่กวนตีนนะจ๊ะถ้าเราพูดในลักษณะของการพูดต่อๆกันอ่ะมันจะเป็นการที่ไม่ไม่เว้นวรรคถูกไหมแต่ถ้าเราพูดกันเว้นวรรคถ้าเราเว้นวรรคเป็นอ่ะมันจะเป็นคำถามที่มีประโยชน์ที่เป็นคำถามที่ต้องมีคำตอบ
อืม
พ่อกลับบ้าน
อ๋อไม่ใช่กลับ
แม่ไปตลาดแล้วคำถามต่อก็คือว่าใครอยู่ใครเฝ้าบ้านเพราะฉะนั้นคำตอบก็มีอยู่แล้ว
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
พ่อกลับบ้านพ่อก็ต้องเฝ้าบ้านถูกไหม
มามา อืม มามาง่ายไม่เหลือ
อ่ะท่านผู้ประธานมาแล้วค่ะทุกคนยืน
<laughs> ยืนเคารพ
ประธานระวังประธานงานนี่แหละย่างได้ดี
ไม่ไหวท่านประธาน นั่ง
ประธานระวังนั่นแหละถือเฮ็ดให้ดาระวังประธานที่ถือดาอีกสักมือนึงระวังให้ดี
มานั่งนี่
เฮ็ดให้มันเข่าหูเข่าตาในกรรมการกำลังสิดาอยู่จ้า
เที่ยงเลย
เชิญนั่งค่ะ
ท่านประธาน
คุณเลขาคอมซึมซู
เอ้ยยังมา
หลังๆนี้คุณทำงานพลาดเยอะนะ
<laughs>
อย่าให้ฉันได้เตือนกินปลาเข้าไปซะ
โอ้ย กินยาได้เหรอ
เอานี่
เค เอฟ ซี ก็ไม่ลุย
เอาอันนี้วะเอาซ่อมอันนี้ให้
แม่
มาแล้วจ้ะ
รองประธานสาวคิมซองซู
เอาจักหน่อยบ่จักกรึบ
เออบ่เอาหรอกเว้ย
เบียร์อ้าวบ่เอาบ่สร้างว่าเถอะ
เอ๊ะเป็นจังไดอืม
ฮะ ช่างว่าเถอะค่ะนี่หาสดมาน้ำมันผัก
กินให้หลอดไปก่อนเหมือนแรงจังหิวจังมาทำไม
กินเล่นๆอาจจะล่ามปาม
กินข้าวไปเยอะแล้วมันอิ่มแล้วมันจุกอ่ะ
ใช่นี่เอา ห้ามกินพริกนะจ๊ะมันเผ็ดนะจ๊ะ บ่เอาซัมบะนี่ น้ำเปลี่ยนนิสัยเนี่ยบ่เอาบ่
อืม เอาพวกนั้นมามา
คุณยายแล้วมาแล้วก็ ลุยเลยแล้วเราจักไผ
เอาแม่นี่อันนี้ช้อนนี้ใช้ได้ช้อนนี้นี่แหละ
มันก็แซ่บอยู่มันก็เรื่อยๆจ้ะ ให้คุณยายลุยไปก่อนจ้ะ
อันนี้ทอดมันยายชูเอา
ทอดมันก็มีจ้ะ
ทำไมต้องพูดคำว่าทำไมต้องมันไม่ใช่ทอดมันทำไมต้องเรียกว่าทอดมัน
จักไม่รู้
อ่าเราจะมาพูดคำว่าทำไมต้องเรียกทอดมันยายชูรู้ไหมคะคนที่เกิดก่อนเชิญคุณประธานเซนซู พูดเลยค่ะ เกิดก่อนต้องรู้
<laughs> เกิดก่อน
มีอาร์ตวิดีโอไว้เนี่ยเขาจะให้เบิ้งเขาบัวประเทศ
เกิดก่อนแต่เกิดโดนเฉยๆนะแม่เนาะ
ผู้ใดล่ะเฮ็ด
เป็นอย่างที่เอิ้นทอดมันงงว่ะ
ทอดมันอ่ะ
อืม
เข้าใจคำว่าทอดมันไหมมันไม่ใช่มันนะมันเป็นปลานะ
ก็ไม่มี
บ่มันเนื้อหันบ่แม่นบ่
ทอดมัน
ไม่ใช่
ทอดมัน แปลงสิบ่แม่บ่แม่นมัน
ทอดมันก็คือว่า
ไม่ใช่มันเงียบเงียบบ่
ปลาที่เอามาทำเนี่ยมันมีความมันก็คือทอดมันไง
อ๋อแล้วก็ทำไมมันแล่คะ
ทอดแล้วมันอ่ะ แต่ภาษาไทยเป็นภาษาที่กวนตีนนะคะสรุปแล้ว
สงสัย <laughs> ทอดมันเหรอวะเว้ย มันก็หมายถึง บุคคลที่สามบ่
ทอดมันมันทอดมัน
ทอดมันมันเป็นปลานั่นน่ะ
เนาะ
ปลาที่เขาเอามาอันเฮ็ดให้ละเอียดละเอียดนะ
แซ่บอยู่พี่น้องเออ
เออแม่เขาน่าเสียซอยอ่าเอียงก่อซอยสดกินเนาะ
ซอยสด
ซอยสดน่ะยายซูนไม่กินนานแล้วเนาะซอยสดกินไหม
ก็แซ่บให้พี่น้องแต่ว่ามันดำ แซ่บไปได้แม่รสชาติมันน่ะ มันแค่ลำ นะ
ก็เป็นน้ำนั่นนี่อิหยังน้ำจะ
จาก
สดที่ละน้ำมันเป็นกึ่งต้มกึ่งลวกตัว
เป็นน้ำ
อืม
น้ำซอสซีอิ๊วมันออกมา
อืม <coughs> โอ้ย
มันจะขมนิดนึงเพราะว่าปลา
เผ็ด
เพราะว่าปลามันแบบว่า
<coughs> แบบว่าเผ็ดจ้ะ
เผ็ดตรงไหนแม่
เผ็ดน้ำ
เผ็ดขิงหรือเปล่าเนี่ยมีประโยชน์นะ
สงสัย ก็เลยสำลัก
ขิงนี่ก็ช่วยในเรื่องของอ่าระบบคอเลสเตอรอล
เนาะ
กระชายก็ช่วยในเรื่องไมเกรน
แม่น
หอมแดงหอมเนี่ยต้นหอมเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการ
ช่วยในเรื่องโควิด
ต่อต้านอนุมูลอิสระ
อืมของดีทั้งนั้น
วิตามิน เอ วิตามิน บี
ของดีทั้งนั้น
ส่วนเนื้อปลาเนี่ย มีไขมันที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
เอาคุณยาย ประโยชน์ต่อร่างกาย
ตามผู้เกิดก่อนผู้เกิดก่อนตอบอะไรเขาเลยบอก
ไอ้แม่กินเนื้อ
ก็เลยตอบเอง
ไอ้ยายกินเนื้อให้กินกลางเองดอก
อืม
ทำไมเนาะ
อย่าตอดมาอย่านี่มาเฮ้ย
จะพูดได้ตอนให้เพื่อนหรอก
ส้มตำก็มีนะคะ
น้ำจิ้มเราไม่ต้องทำก็ได้เนาะไม่ต้องมันก็
อืม
ทำก็เสียดายแม่ปลามันตัวเล็ก
แซ่บไหมอืม ก็นี่ไงน้ำจิ้มก็อร่อยอยู่
อาเยซูเอาไก่อันเนี้ยไก่ทอดเนี่ยไปกินเนี่ยหนึ่งชิ้น
เค เอฟซี
แม่
กินบ้าง
หัวมัน
เค เอฟ ซี ทำไปทำมาช้อนก็ไม่เอาบเอามืออื่นก้างเนี่ยน่ะ
เอานี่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 
สอนเอาบ่ได้ที่ละกลางมัน
ไม่ต้องเอาช้อนนี่เราเขาไม่เขาไม่ถนัด
เค เอฟ ซี
พอแล้วเดี๋ยวออกเองไม่ต้องไปออกให้เขาเขาจะออกเองเขาโตกันแล้วเขาทำออกเองได้
เอาออกได้อยังบอกก้างเอากินเอาลุยแล้วแต่ถนัด แล้วแต่ท่านประธาน
แม่มันมาอยู่เนี่ยมันจะมาไหมเนี่ย
สร้างมัน
มันอยู่ที่ของมัน
มาหักมันนั่นแม่ เนียวเนียวเนียว
มันไม่โอเคอะแม่มันไม่เนี่ยไม่ชอบ
อืม กินเลยค่ะท่านประธาน
อืม
กินอยู่ลวดมือ
เรามองอะไรที่เล็กๆให้มันมีความสุขมันก็มีความสุขนะเราไม่ต้องแบบ
กลาง
ใช่
มองอะไรเพราะว่าอะไรรู้ไหม คนที่เขาแบบว่าอยู่ในสงครามนะเขาไม่รู้จะนอนไหนวันเนี้ยเขาไม่รู้เลยระเบิดลงเขาก็วิ่งหนี
โอ้ยูเครน
ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
ตอนนี้ลำบากกันมากเลยอ่ะ
ยูเครนลำบากมากไม่บ้านก็ไม่ได้อยู่
บ้านก็ไม่ได้อยู่โอ้ยบแบงก์เงินมือเงินในบัญชีล้านหนึ่งไม่มีค่าเลยอ่ะ
อืมค่ะ
ต่ออยู่หัวเนาะ
อืมแต่ไหน
อะไรนะอ่าอะไรนะอ่าเวเนซุเอลาใช่ปะเวเนซุเอลาน่ะเงินบ่มีค่าเลยนะเยซูมีเงินฝากในบัญชีเป็นล้านครับบ่มีค่าเลยอ่ะมึงที่ล่ะ
ว่าแล้ว เอาไปเฮ็ดหยังล่ะฮะ
เขาล่มละลายเนาะแม่เนาะน้ำมันเขาตกกันบ่
อืม
เราต้องไปดูข่าวเยอะๆอ่ะอันนี้เราดูได้เราคือเราดูเรารู้แค่ผิวเผินไงเราไม่ได้อิน
นะ
เงินเฟ้อ
อินไซเข้าไปเราเครียดเราดูแล้วเครียดเข้าใจปะ
อืม
เงินเฟ้อ
ก็เลยไม่อยากดู
กลับมาว่าแต่สงครามสิยิงกันเปี้ยวป้าเปี้ยวป้าตึงเครื่องบินมา <laughs> แห่งยานอยู่มันฝึกกันอยู่ไต้ไต้หวันเนาะ ไต้หวันเนาะมันซ้อมรบ
ดูแล้วก็เครียด inner อินพวกการเมืองนี่ก็อย่าไปอินมาก
ตายแล้วพอมาสนามบินสนามไอ้เครื่องบินบอกว่า ต้องถึง กรุงเทพล่าช้าไปสามสิบนาทีเพราะว่าประเทศไต้หวันกำลังฝึก <laughs> ฝึกไอ้
โยนระเบิดเหรอ
รบสงคราม บ่เอาอยู่บ่
พัฒนาบ่
อ๋อ อ๋อหมายเลขเนาะจ้าจ้า
มาเด้อหยุดเอ้ย
โอเคจ้า เอฟซี
พี่ยุทธแบ่งไก่กับอันไก่ทอดไปให้กับพี่ฮอปอยู่ด้วยครับ